จากกรณีที่รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เปิดเรื่องผู้วิเศษที่อาจตามรอยหมอบี นั่นก็คือเจน ญาณทิพย์ทำให้หลายคนช็อก เพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอทำอะไรถึงเกี่ยวข้องกับหมอบี โดยเฉพาะเรื่องทองคำที่สาวกทำบุญมา และเกิดคำถามว่า ตอนนี้ทองอยู่ที่ไหน ผู้จัดการส่วนตัวของเจน ญาณทิพย์ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์ ยืนยันพร้อมชี้แจงทุกข้อสงสัย และมั่นใจในความบริสุทธิ์ของเธอ โดยรุ้งตะวันผู้จัดการส่วนตัว ชี้แจงว่าทองคำที่ได้รับบริจาคมายังอยู่ครบทั้งหมด และสาเหตุที่ยังไม่ได้นำไปบรรจุในเจดีย์มี 2 ประเด็นหลัก คือความกังวลเรื่องความปลอดภัย หากประกาศวันเวลาอาจเสี่ยงถูกปล้น และปัญหาโครงสร้างเจดีย์ที่มีรอยรั่วต้องซ่อมแซมก่อนนำทองเข้าไป นอกจากนี้เธอยังระบุว่าเงินบริจาคที่ได้รับถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของเจน เพื่อใช้ช่วยเหลือวัดต่างๆ เป็นรายเดือน พร้อมสามารถแสดงเอกสารการโอน และใบอนุโมทนาบัตรจากวัด หากหน่วยงานใดร้องขอเข้ามาตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ผู้จัดการยังยืนยันว่าไม่กังวลต่อการตรวจสอบ และพร้อมชี้แจงความจริงเพื่อความโปร่งใส
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะบอกพวกทีมงานจิตอาสาทุกๆคนนะคะคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนทำนองว่า
อุ้ย
ก็เหมือน พอเราออกมาแล้วเราก็เลยเหมือนตาสว่างมีความรู้สึกว่าเหมือนเขา ให้เราแบบยังอยู่ยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนใครก็ตายอะค่ะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ไม่ตายถูกป่ะ
ก็คืออย่างตัวน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยว
เออใช่ใช่
ภายไม่เกิน ไม่เกินเดือนหนึ่งก็จะตายแล้วยังไงก็แบบบุญที่ทำมาก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ายังไงก็คือยังไงก็ต้องตายน้ำก็ด้วยความที่เชื่อเขาสุดหัวใจแล้วก็เลยแบบมาล่ำลาแม่แม่ก็ร้องไห้เสียใจกันทั้งบ้านแบบช่วงนั้นก็คือแบบสั่งเสียแบบ
อุ้ย
กันหมดทุกอย่างแล้วมีอะไรที่เราจะเคลียร์หมดเลยอะไรตอนนั้น
น้ำเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอว่าผู้หญิงคนหนึ่งบอกคุณจะตายคุณอำลาพ่อแม่เลยว่าหนูตายแน่ๆเพราะเขามียาน
ใช่ ใช่แม่พ่อร้องไห้มากเสียใจกันแบบสุดๆเลยใช่ค่ะแล้วก็คือเราเชื่อเพราะความเชื่อความศรัทธาไงคะว่าคนที่เราไหว้กราบเท้าอ่ะไม่น่าจะมาแบบล้อเล่นกับความเป็นความตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราช่วยเหลือ
เฮ้ย เฮ้ย
งานเขาทุกอย่างเป็นทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ ด้วยใจหมดเลยซึ่งไม่ได้อะไรจากตรงนั้นก็คือเรารักเคารพแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะ โกหกและเรื่องราวก็ผ่านมา3 ปีแล้วหนูก็ยังอยู่
พี่คุยวิญญาณมาเนี่ยไม่ใช่ใช่ป่ะ
ว่าตก ได้
หนูนั่งอยู่มุมมืดด้วยพี่ก็กลัวที่หนูมาหนูไม่ได้เกาะไหล่ใบบัวมานะหนูไม่ได้แบบขี่คอใบบัวมานะ
ยัง
เออ
ปกติยังเป็นมนุษย์อยู่ค่ะ3 ปีแล้วก็ยังไม่ตายค่ะ
เฮ้ย
จริง
หนูเชื่อว่ามีญาณไหม
คือแรกๆก็เชื่อค่ะเชื่อแต่ก่อนนะเชื่อค่ะ
หลังๆเชื่อไหม
ก็พอเจอกับตัวแล้วก็ไม่เชื่อแล้วค่ะเคสนี้
หนูก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่ตาย
ก็ยัง
แข็งแรง
รักพ่อรักแม่ดูแลพ่อแม่ได้เหมือนเดิม
แล้วพ่อแม่เขาไม่จิตตกเหรออยู่ๆเฮ้ยทำไมน้ำมาลาพ่อกับแม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตน้ำ
ก็บอกว่าอาจารย์เจน
พ่อแม่ว่ายังไง
ญาณทิพย์บอกว่าเดี๋ยวจะตายแล้ว
เฮ้ย
ใช่
นี่แค่เรื่องเฮ้ยนี่มีแค่นี้นะนี่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวท่านฟังไปเรื่อย มีอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมครับ นี่เรื่องให้เฮ้ยเนี่ยนะโอ้ผมก็ไม่อยากดึก เคยมีคนเฮ้ยแบบน้ำอย่างนี้ไหมจริงไหมเธอเคยโดนทักก็ตายป่ะ
เคยค่ะ
ใบบัวเธอโดนด้วยเหรอเธอจะต้องตายกี่โมง
โดน เขาไม่ได้ระบุค่ะแต่เขาบอกว่าจะตายด้วยอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์สมองจะไหลออกมา
อุ้ย
แล้วก็พอ คุณเจนเห็นคุณลุงมาบอกและตอนหลังอ่ะพอเขาบอกอย่างนั้นมันก็ทำให้เรายิ่งทุ่มเททำงานให้เขามากขึ้นเพราะว่าเราคิดว่าบุญคือสิ่งที่เราจะเอาไปได้ ล่ะ
หมายความว่าตอนแรกเนี่ยความกลัวเรื่องที่ว่าจะตาย
ค่ะ
เหมือนกับเอาความกลัวมาบอกกับใบบุญว่าเพราะกลัวว่าสมองจะไหล
ใช่ค่ะ
เธอก็เลยทุ่มสรรพกำลังอยู่กับเขารับใช้เขาเต็มที่เลย
ก็ทำเต็มที่เพราะคิดว่าเราจะเอาบุญไปได้อย่างเดียวยังไงเราตายแน่นอนแต่พอทำไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าภาพเปลี่ยนแล้วไม่สมองไหลแล้วไม่ตายแล้วเราก็ดีใจ
โอ้ย โทษนะอย่าหาว่าพี่ว่าเลยนะบัว เชื่อได้ยังไงอ่ะ
คำว่าศรัทธาคือมันข้ามความแบบเหตุผลไปแล้วอะค่ะมันเป็นความศรัทธาล้วนๆแต่
โทษนะ คือบางคนบอกอันนี้คือแบบโง่งมงายมาก
พอมองย้อนไปก็โง่จริงค่ะแต่ตอนนี้ใช่ยอมรับเลย
โง่จริงใช่ไหม แล้วเขามาอ้างว่าสมองไม่ไหลแล้วเพราะหนูทำความดีมารับใช้
เพราะ ใช่เพราะว่าช่วยงานเขาแบบเหมือนตั้งใจช่วยมากแล้วก็
โอ้ย
ภาพนั้นหายไปแล้วแต่พอทันทีที่ออกมาก็สมองไหลเหมือนเดิมค่ะ
ทำนายใหม่ว่าถ้าออกมาสมองไหลอีก
ใช่ตอนที่ออกมาเขาก็แบบมีการพูด
เขาบอกเหมือนกับคุณน้ำไหมว่าสมองจะไหลวันไหนอะไรยังไง
ไม่เขาแค่บอกลักษณะการตายเท่านั้นค่ะ
กลัวอยู่ไหมทุกวันนี้เชื่อไหมเพราะน้ำพิสูจน์แล้วนะน้ำคือคนหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะที่พิสูจน์เรียบร้อยว่าไม่จริงญาณไม่มีจริงกลัวไหมสมองไหล
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ
เพราะมันพิสูจน์โดยคนอื่นมาแล้วว่าไม่จริง
อืมเรื่องของคนอื่นเราไม่ได้เท่าไหร่
ไม่แต่คนอื่นก็ไม่ตายไง
ใช่แต่ว่าเรื่องของตัวเองคือมันมีเรื่องอื่นๆด้วยใช่
อื่นอีก
ขณะที่ล่าสุดหลังชื่อของเจน ญาณทิพย์ถูกตั้งคำถามจากหลายฝ่าย เพจ Facebook ทางการของรายการคนอวดผีได้โพสต์ข้อความสั้นๆระบุว่าหลังจากนี้จะไม่มีผลงานของคุณเจน ญาณทิพย์ในช่องคนอวดผีจนกว่าจะออกมาชี้แจง เจน ญาณทิพย์หรือเจนจิราเรียบร้อยเจริญเป็นที่รู้จักในฐานะอดีตพิธีกรรายการคนอวดผีช่วงปี 2553 ถึง 2555 ร่วมกับป๋องกพลทองพลับและตั๊กบริบูรณ์เธอถูกนำเสนอในฐานะผู้มีสัมผัสพิเศษมองเห็นวิญญาณและมักถูกพูดถึงในประเด็นความเชื่อเหนือธรรมชาติ หลังออกจากรายการ เจนยังทำงานสายมูและจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเป็นเจ้าของเว็บไซต์อาจารย์เจน .com ให้คำปรึกษาเรื่องดวง ความรัก และโชคลาภ รวมถึงจัดกิจกรรมทริปบุญ และทริปลี้ลับ ตามวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายจังหวัด เจน ญาณทิพย์มีพื้นเพเป็นคนกรุงเทพฝั่งธนบุรี จบปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ ภาควิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยสยามในปี 2548 ตั้งแต่เด็กเธอเริ่มมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ ได้ยินเสียงสอนเรื่องบุญบาป เห็นผู้คนในร่างของสัตว์อดีตชาติ และรับรู้กรรมของผู้คน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งติดตัวมาตั้งแต่เด็ก และเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจช่วยเหลือผู้อื่น ก่อนเข้าวงการสัมผัสพิเศษเต็มตัว เจนเคยทำงานด้านการตลาดที่บริษัทเทวาคอร์ปอเรชั่นจำกัด จนกลายเป็นที่รู้จักจากคนอวดผี ด้วยความสามารถในการอธิบายกรรม และให้คำปรึกษาช่วยแนะแนวทางแก้ไขปัญหาชีวิตแก่ผู้คน นอกจากนี้เจน ญาณทิพย์ยังได้ถ่ายทอดประสบการณ์และภารกิจของเธอในหนังสือภารกิจดีลีทกรรม ซึ่งไม่ได้เล่าเรื่องส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นแนวทางให้ผู้อ่านเข้าใจกรรม และวิธีแก้ไขปัญหาชีวิตจากกรรมเก่าทำให้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้คนจำนวนมาก